หลายคนคงสงสัยในสาเหตุการตกของเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย China Eastern Airlines เอ็ม ยู ห้าเจ็ดสามห้า คลิปนี้ผมจะสรุปให้ฟังนะครับ พร้อมข้อมูลสถิติ ความปลอดภัยที่น่าสนใจ พร้อมแล้วเราไปชมกันเลย เรามาทำความรู้จักกับสายการบิน China Eastern Airlines ซึ่งเป็นสายการบินสัญชาติจีนที่ใหญ่อันดับสองในจีนและเอเชีย มีจุดหมายปลายทางทั่วโลกและไม่ได้เป็นสายการบิน low cost ด้านความปลอดภัยตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ที่ทำให้คนเสียชีวิตเลย เจ้าของคือรัฐบาลจีนถือหุ้น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และที่เหลืออยู่ในตลาดหุ้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สายการบิน China Eastern Airlines เครื่องบินรุ่น Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย ตกมีผู้เสียชีวิตทันที หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน จากการสอบถามเพื่อนนักบินสองท่าน กรณีเครื่องบินโดนยิงก็จะเกิดการไม่สมดุลของน้ำหนักเครื่อง และหมุนควงลง และกรณีเครื่องยนต์สองเครื่องเกิดดับ นักบินสามารถบังคับเครื่องร่อนลงได้ มีโอกาสค่อนข้างน้อยที่จะพุ่งดิ่งตรงแบบนี้ มีหลายสื่อคาดเดาสาเหตุต่างๆนานา เรามาสรุปกันครับ สาเหตุแรก เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย มีปัญหาที่อุปกรณ์ช่วยบิน เอ็ม แคส เหมือนรุ่น Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ที่เคยเกิดอุบัติเหตุกับสายการบินเอธิโอเปียตกในปี สองพันสิบเก้า ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ศพ และสายการบิน Lion Air ตกในปี สองพันสิบแปด ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ศพ เอ็ม แคส คือระบบคอมพิวเตอร์ที่ช่วยให้หัวเครื่องบินกดลงอัตโนมัติ เนื่องจาก Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ มีการอัปเดตจากรุ่น Boeing เจ็ดสามเจ็ด เดิม แต่ด้วยการจุผู้โดยสารที่มากขึ้น เครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้น และตำแหน่งเครื่องยนต์ที่เลื่อนไปข้างหน้า ทำให้ในบางความเร็วเครื่องบินหัวจะเชิดขึ้น เอ็ม แคส เข้ามาช่วยปรับระดับหัวเครื่องบินให้อยู่ในระนาบ จากนิตยสาร Flying ระบุว่า Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย ไม่มี เอ็ม แคส สาเหตุนี้จึงถูกตัดออกไป สาเหตุที่สอง เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย มีปัญหาทางด้านการออกแบบ จากเว็บไซต์ Boeing เครื่องบินรุ่นนี้ได้เริ่มการขายครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ซึ่งไม่ได้ค้นพบปัญหาและเครื่องบินที่ตกนี้มีอายุการใช้งานมาแล้ว หก ปี ไม่ได้เป็นเครื่องบินแบบใหม่ อย่าง เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ซึ่งทางการจีนมีประวัติการซ่อมบำรุง ซึ่งแน่นอนหากค้นพบปัญหา น่าจะมีการแจ้งหรือห้ามบิน จึงไม่น่าใช่สาเหตุ สาเหตุที่สาม น้ำหนักของสัมภาระด้านหัวเครื่องหนักกว่าด้านหลัง จากการสัมภาษณ์เพื่อนนักบิน สาเหตุนี้เกิดค่อนข้างยาก เนื่องจากระหว่างห้องสัมภาระใต้ท้องเครื่องจะมีกำแพงกั้น ซึ่งจะช่วยไม่ให้สัมภาระเกิดการไหลกอง เมื่อเครื่องบินเสียสมดุลจึงไม่น่าใช่สาเหตุ เรามาดูสื่อจีนกันบ้าง จากสำนักข่าวซินหัว สาเหตุมาจากสภาพอากาศไม่ดีหรือไม่ มีรายงานว่าสภาพอากาศปกติ ไม่มีสัญญาณอันตราย จึงไม่น่าใช่สาเหตุ สาเหตุเกิดจากเครื่องบินเก่าเกินไปและไม่ได้รับการซ่อมบำรุงอย่างถูกต้อง สายการบินได้ออกมาตอบว่าเครื่องบินลำนี้ถูกใช้งานเพียง หก ปี ซึ่งค่าเฉลี่ยการใช้งานของเครื่องบินอยู่ถึง สามสิบ ปี China Eastern Airlines ไม่ได้ลดงบการซ่อมบำรุง แต่เพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบเก้า สาเหตุมาจากการจี้เครื่องบิน สายการบินได้ออกมาตอบว่า นักบินไม่มีการส่งโค้ดฉุกเฉิน เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ให้สำนักการบินพลเรือน ก่อนเครื่องตก สาเหตุมาจากนักบินมีประสบการณ์ไม่เพียงพอ สายการบินได้ออกมาตอบว่ามีนักบินทั้งหมด สาม คน นักบินผู้ช่วยนักบิน และนักเรียนนักบิน ชั่วโมงบิน สามหมื่นหนึ่งพัน หกพันเจ็ดร้อย และ ห้าร้อยห้าสิบ ชั่วโมง เนื่องจากค่าเฉลี่ยการบินคือ เจ็ดร้อย ชั่วโมงต่อปี แสดงว่านักบินและผู้ช่วยนักบิน บินมาแล้ว สี่สิบห้า ปี และ เก้า ปี ตามลำดับ ข้อมูลจาก Flight Radar ยี่สิบสี่ ได้แสดงให้เห็นถึงความเร็วของเครื่องและระดับความสูงของการบินก่อนเครื่องบินตก เราได้เห็นว่ามีความพยายามชะลอความเร็วไม่ให้เครื่องบินตก หลังจากเครื่องบินบินไปแล้ว หก ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที ส่วนสำนักข่าวเป่ยจิงเดลี่ได้ระบุว่าพบกล่องดำ สอง กล่อง ซึ่งกล่องแรกจะเก็บข้อมูลเสียงในห้องนักบิน และกล่องที่สองจะเก็บข้อมูลเครื่องบิน เช่น ความเร็ว ความสูง และค่าดัชนีต่างๆ ทางการจีนจะส่งรายงานสรุปให้กับทุกประเทศที่เกี่ยวข้อง และ ไอ ซี เอ โอ องค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศภายในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หรือภายใน สามสิบ วัน เรามาดู reaction ของสายการบิน China Eastern Airlines กันบ้าง หนึ่ง สั่งเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย หยุดบินทั้งหมด และได้ทำการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด สอง ได้เริ่มมาตรการชดเชยรายได้ โดยได้เปิดสายตรงให้ผู้เกี่ยวข้องกับผู้ประสบภัยร้องเรียน และค้นหาสาเหตุการตกไปพร้อมๆกัน สำหรับผู้โดยสารอย่างเรามาดูกันว่าเราจะเลือกบินอย่างไรให้ปลอดภัยที่สุด จากสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าคุณมีโอกาสเสียชีวิตจากเครื่องบินตกเพียง ศูนย์จุดสองเจ็ด ใน หนึ่ง ล้านเที่ยวบิน ซึ่งน้อยกว่า หนึ่ง ในล้าน จากสำนักกฎหมาย พี เอส บี ของอเมริกา สาเหตุของอุบัติเหตุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากคน ช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือตอน Take off และ Landing มองในมุมกลับกัน ทางบริษัทไม่สามารถพูดได้ว่าสาเหตุเกิดจากเครื่องเนื่องจากจะกระทบยอดขาย เหมือนในหนัง Downfall ใน Netflix แนวโน้มการเกิดอุบัติเหตุทางอากาศน้อยลงเรื่อยๆ จากปี สองพันหก ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดี สายการบินที่มีความปลอดภัยสูงสุดของทั้งสื่ออเมริกาและสื่อจีนและสื่อเยอรมัน ต่างให้ลำดับไม่ตรงกัน ลำดับนี้มีผลกระทบกับความเชื่อมั่นและรายได้ของสายการบินโดยตรง ยกตัวอย่าง แจ็คเด็ก ซึ่งย่อมาจาก Jet Airliner Crash Data Evaluation Center ผู้ก่อตั้งเป็นชาวเยอรมันได้จัดอันดับความปลอดภัยของสายการบิน และมีสถิติอุบัติเหตุของสายการบินต่างๆในตาราง ผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองเปรียบเทียบดูก่อนการจองตั๋วครั้งต่อไป ดัชนีการเสียชีวิตโดยแบ่งตามรุ่นเครื่องบิน คำนวณจากจำนวนผู้เสียชีวิตหารด้วยจำนวนที่นั่งและระยะเวลาให้บริการของเครื่องบิน อันดับหนึ่งคือ Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ซึ่งเกิดจากความผิดพลาดของระบบคอมพิวเตอร์ช่วยบินหรือ เอ็ม แคส อันดับสองคือ ซูเกยของรัสเซีย อันดับสามคือ เอ ที อาร์ หรือเครื่องบินใบพัด จริงๆแล้วผมอยากให้โฟกัสที่ Boeing และ Airbus เนื่องจากทั้งสองแบรนด์นี้ครองตลาดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสายการบินพาณิชย์ขนาดใหญ่ ซึ่ง เอ สามสองศูนย์ และ บี เจ็ดสามเจ็ด เป็นเครื่องบินที่ขายดีอันดับหนึ่งและสองของโลก จะเห็นได้ว่า เอ สามสองศูนย์ มีความปลอดภัยมากกว่า โดยความรู้สึกส่วนตัวบวกกับสถิติข้างต้น คิดว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินมีความปลอดภัยสูงมาก ไม่ว่าสายการบินหรือเครื่องรุ่นไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุการตกใดก็ตาม ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆสามารถเลือกวิธีการบินที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุด และจะทำให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยในการบินมากขึ้น ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถกดแชร์ให้กับครอบครัวเพื่อนๆและคนสำคัญได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ